สวัสดีครับเนียงอินครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของเนียงอินครับในงวดของวันที่1 ธันวาคม 67ครับท่านผู้ชมครับ เนียงอินก็บอกว่าฝันแล้วเนาะสำหรับ
ค่ะฝันแล้ว
งวดนี้ครับฝันตั้งแต่วันไหนครับ
เมื่อวาน
ก็เพิ่งฝันเมื่อวานนี้เองเนาะ
ค่ะ
ครับแล้ววันนี้ ไม่ได้ไปทำงาน
<laughs> วันนี้มาแต่ขุดกระปูเมื่อกี้เอง
อ๋อ
จ้า
เป็นยังไงบ้างได้เยอะไหมกระปู
ก็ได้พ่อแกง จ้า
ก็พอได้กินเนาะ
<laughs> พอได้กินนะคะ
ครับช่วงนี้ปูบ้านเราก็ เยอะด้วย
เยอะมันด้วย
ใช่ครับมีไข่ด้วยเนาะ
มี
ครับเมื่อวานแม่ยายของพี่ก็ แกงกระปูให้กินเหมือนกัน
จ้า
ครับปูนาเนาะ
ปูนา
ครับ ช่วงนี้ก็ถ้าเขาขายเขาก็จะขายโลละ50-60 บาท
50-60อะค่ะ
ใช่เพราะว่าเมื่อวาน มีคนเอามาขายให้1 โล
จ้า
โลละ60 บาท
จ้า
ครับแกงกินเมื่อวานอร่อยมาก
ค่ะมันด้วย
ครับจริงๆเอาข้าวใหม่ด้วย
<laughs> จ้า
ครับ เดี๋ยวให้เนียงอินเล่าความฝันให้FC ฟังเนาะครับว่าเนียงอินฝันว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
FC เขาจะได้ พิจารณาแล้วก็ช่วยวิเคราะห์ตัวเลขดูเนาะ
จ้า
ครับโอเคครับเริ่มเล่าเลยครับ
ค่ะ พอดีฝันเห็นหลวงพ่อพุธนะคะ
ครับ
ที่วัดไผ่พัฒนา
ครับ
ไม่เคยฝันเห็นนะคะ แต่หลวงพ่อ บอกเรียกให้ไปหนูก็เลยไป
ครับ
เขาก็เลยกำเงินน่ะในมือ บอกให้หนูน่ะยื่นมือมาหนูก็แบมือ เขาก็ยื่นเงินให้ หนูก็กำเอา
ครับ
เขาบอกว่าให้เองอ่ะแค่นี้แหละ หนูก็มานับดู21 บาทหนูก็เลยถามหลวงพ่อเอ้าหลวงพ่อทำไมให้หนูแค่นี้ ก็ให้เองแค่นั้นแหละ หนูก็ว่าอ้าวแค่นั้นก็เอา หลวงพ่อก็พูดต่อว่าอย่าลืมไปเอาเสียมมาให้ นะเดี๋ยวจะปลูกต้นพริก
ครับ
ค่ะ หนูก็ว่าค่ะ
อืม
ฝันสั้นๆนะคะ
ก็ถือว่าฝันดีอยู่เนาะ
จ้ะ
ฝันเห็นพระสงฆ์
ค่ะ
ครับ ก็คือเนียงอินเนี่ยฝันเห็นเจ้าอาวาสก็คือหลวงพ่อพุธ
จ้ะ
วัดไผ่พัฒนา
จ้ะ
วัดหลวงปู่สวงเนาะ
ค่ะ
ครับ อืม ก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีเพราะว่าหลวงพ่อพุธก็ เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย
พระ จ้ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมช่วยเนียงอินวิเคราะห์ตัวเลขหน่อยนะครับคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับว่าฝันนี้จะวิเคราะห์ตัวเลขได้เป็นตัวไหนได้บ้างเนาะครับ
ค่ะ จ้ะ
ก็คือเนียงอินเนี่ยได้ไป ทำบุญที่วัดไผ่พัฒนาครับไปเจอหลวงพ่อพุธหลวงพ่อพุธก็เลยบอกให้เนียงอินเนี่ยเข้ามาหาหน่อยครับเนียงอินก็เลยเข้าไปหา
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อหลวงพ่อก็เลย
ค่ะ
เอาเงินให้
ให้เงิน
ครับ
ให้แบมือ
ครับ เอาเงินมีกี่บาท
เงินมีเหรียญ5น่ะ2เหรียญ
ครับ
แล้วก็เหรียญบาทน่ะ11เหรียญ
เนี่ยเอามานับดูใช่ไหม
นับดู
ครับ
แล้วก็ว่าหลวงพ่อให้แค่21 บาทให้เองแค่นั้นแหละ หนู
แต่รวมกันได้21 บาท
ค่ะรวมกันได้21 บาท
เลขนี้ออกไปแล้วเนาะในงวดที่ผ่านมา
จะออกแล้ว
2112แต่ก็ไม่แน่ครับ
ค่ะแต่ก็ไม่แน่
เลขมันมาได้ตลอด
จ้ะ
สำหรับเลขตัวเดิมเนาะ
ค่ะ
ครับ หลังจากที่เนียงได้เงิน21 บาทแล้ว หลวงพ่อก็บอกว่าให้เนียงไปเอาเสียมมาให้หน่อย
ค่ะ
จะปลูกพริก
ปลูกพริก
หลวงพ่อก็พูดแค่นี้
พูดแค่นี้ค่ะ
ครับครับ แล้วเนียงอินว่า ถ้าฝันแบบนี้เนาะเนียงอินจะตีจะวิเคราะห์ตัวเลขเป็นตัวไหนสำหรับตัวเอง
ก็ เลขของหลวง ของพระนะคะก็89กับ99
ครับ
ค่ะ
อันนี้ตามความคิดของตัวเองเลยเนาะ
จ้ะ
ครับ89กับ99 ครับ
99 แต่ก็เอามาตีใส่กับ เป็นพระนะคะก็เป็น821
ก็คือเอามาตีใส่กับจำนวนเงิน
ค่ะ
ที่ตัวเองได้
ค่ะ
ก็คือเอาเลข8มาเพราะว่าพระให้เงิน
จ้ะ
เป็นเลข3ตัวก็คือ821
ค่ะ
ครับ แล้วตัวไหนอีกครับ
แล้วก็52แล้วก็11
52
52ก็เหรียญ52เหรียญ
ครับ
ค่ะ11ก็ เหรียญบาทน่ะ11เหรียญ
ก็เลยเอาว่า 11ครับแต่
จ้ะ
ความฝันนี้ถ้าตีตัวเลขก็ตีได้หลายอย่าง
ค่ะก็ได้ อย่างนะคะ
เนาะเพราะว่าหลวงพ่อให้เนียงเนี่ย
ค่ะ
แบมือมา
แบมือหนูก็รับหนูก็กำ
ครับ ใช่ กำเอาเงิน
ก็
กำเอาเงินก็กำก็9
กำ
21เหรียญก็921
จ้ะ
อย่างนี้ก็ได้หรือว่า521ก็ได้มือก็ 5
ก็แล้ว ค่ะ ใช่
21 บาทก็ เอา5ไปใส่ด้วย
ใช่
ครับหรือว่า จะมีเลขศูนย์หรือเปล่า
ก็
ก็วิเคราะห์ได้หลายอย่างเนาะ
ไม่ ค่ะ
ครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมเขามีประสบการณ์เนาะ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมช่วยตีช่วยวิเคราะห์หน่อยครับ
จ้ะ
ว่าจะวิเคราะห์ตัวเลขได้เป็นตัวไหนบ้างเนาะ
ค่ะ
ครับอย่างอินก็ ยึดเอาตัวเลขที่ตัวเองคิดว่าน่าจะ มามากที่สุด ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับยกโชว์หน่อยในตัวเลข
เนี่ย
ก็คือตัวนี้เลยเนาะครับที่ให้พี่เขียนให้ ก็คือมี89กับ99ครับท่านผู้ชม89ระวัง86ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ99ระวัง66ไว้ด้วยครับแล้วก็มี821ครับแล้วก็52แล้วก็11 ครับอันนี้ก็คือตัวเลขที่เนียงอินชอบมากที่สุดแล้วก็คิดว่า
ค่ะ จ้ะ
น่าจะมามากที่สุดในงวดนี้เนาะครับโอเคครับ
ค่ะ
เนียงอินแล้วเนียงอินเคยฝันเห็นหลวงพ่อ
ไม่เคย
บ้างไหมที่ผ่านมา
ไม่
ครับหลวงพ่ออายุเท่าไหร่เนียงอินรู้ไหม
ไม่รู้ล่ะค่ะ
แต่เมื่อกี้เปิดในเน็ตดูเนาะ
ก็
ข้อมูลก็ไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจน
ครับ55
55กับ56นี่แหละ
ครับอายุของหลวงพ่อเนาะแต่ไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงนะครับท่านผู้ชม
จ้ะ ค่ะ
ข้อมูลก็คือเขาคือ ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าหลวงพ่อพุธอายุ55ปีย่าง 56เนาะแต่
อืม จ้ะ
ไม่บอกพศ
ค่ะ
ครับไม่บอกพศ ว่าเกิด ปีไหนอะไรเนาะ
ค่ะ
ครับก็เลยไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับเผื่อ
จ้ะ
FC ถามมาเนาะ
ค่ะ
ก็น่าจะ55 56
ค่ะ
ครับแต่ในเรื่องจริงเนี่ยพี่ว่าอายุ ท่านน่าจะ60กว่าแล้วแหละ
อืม ก็
เนาะ
น่าจะก็แล้วเอฟ
แต่เราไม่รู้ไงเนาะเราไม่รู้เราก็เลยไม่กล้าฟันธงว่าอายุท่านประมาณเท่าไหร่
ค่ะเราไม่รู้ไง จ้ะ
ครับครับเผื่อ FC ถามมา ก็เอาตามนี้เนาะเอาประมาณนี้เนาะครับ
ตามนี้ค่ะ
ก็คือเอาตามที่เนียงอิน ฝันก็แล้วกันก็คือได้เงิน21บาท
ค่ะ จ้ะ
ครับที่หลวงพ่อเอาให้เนาะครับก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีมากครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้นะครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับมีแต่ความสุขครับร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมากันทุกคนทุกท่านครับขอให้โชคดีในงวดของวันที่1 ธันวาคม 67 นี้ครับแล้วก็ขอบคุณเนียงอินด้วยที่มาแบ่งปันมาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ตัวเลขที่ให้แนวทางนี้ชอบไหมเนียงอิน
ชอบอยู่
ครับชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
<laughs> ชอบ821ค่ะ
821เนาะโอเคครับขอบคุณมากคร
ค่ะ คั่ะ
บขอบคุณครับ